สวัสดีคนดูทุกคนด้วยครับ ผมเอ็กซ์พีเกมเมอร์ วันนี้ผมจะมาสอนหาท่าทางกัน โอ้ขอโทษ <laughs> ขอโทษขอโทษอยู่ที่ตุ๊ด บ้าเอ้ย ผมก็ตกใจเป็น11แล้วใช่ไหม แล้ว12อ่ะ เฮ้ย ขอดูต้นทางก่อนดิ มันไม่เหมือนหัวใจอะ ที่ว่าหัวใจมันชอบเกิดที่ซ้ำมันเกิด คือแบบ มันเก็บได้เรื่อยอะ ส่วน โน้ตไอ้พวกโน้ตเพลงมันไม่ได้เรื่อยๆ จะได้โน้ตเพลงต้องออกตามหา อีกยาวนานเลยเฮ้ย อันสุดท้ายเหรอ ครบเรียบร้อยปะ Let's go เราทำครบแล้ว เพียงนั้นเราออกเกมได้เลย ใช่ไหมะ แล้วเราก็จะไปดู โอ้ลืม emote นี่ไงเราก็ได้อะมันจะเป็น emote สุดเท่เนี่ย นี่แหละจะประมาณนั้น แล้วก็ นี่ โอเค มันเป็นคลิปหาท่าทางนะ ก็ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้บ๊าย